ใครมีความโสด เรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุง
เอาละครับตอนนี้นะครับนี่คือไฮไลท์ของนะครับรายการของเราเลยนะครับก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
มาเที่ยวฟาร์มจระเข้แน่นอนมีจระเข้ดาดดื่นมากมายเนี่ยเรารายล้อมเลย
ใช่ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางจระเข้เลย
จระเข้
จระเข้
จระเข้ครับรู้จักจระเข้กันแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนที่มาที่ฟาร์มจระเข้เนี่ยก็จะมาดูโชว์จระเข้
ค่ะ ค่ะ
รู้จักหมอจระเข้กันหรือยังอ้าววันนี้เราได้รับเกียรติจากหมอจระเข้ท่านหนึ่งครับที่มีประสบการณ์ยาวนานในการดูแลฝึกนะครับหรือว่าคลุกคลีจระเข้จนเกือบจะได้แล้วนะฮะโอเคครับผม
อยาก ค่ะ ได้อะไรคะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เพชรด้วยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
นะพี่เพชรหรือว่า
พี่เพชรด้วยนะคะ หมอเพชร
หมอเพชรของเรานะซึ่งคลุกคลีหรือว่าคร่ำหวอดอยู่กับวงการจระเข้มานานแล้วพี่เพชรครับรบกวนถามนิดนึงตอนนี้คลุกคลีอยู่กับจระเข้มากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
15 ปีครับ
15 ปี
15 ปีแล้วนะโอ้โห
อืมยาวนานมากเลยเท่าอายุเราเลยนะ
ไม่ธรรมดานะครับผม15 ปีแล้วพี่หมอเพชรนี่เข้าสู่วงการจระเข้ได้ยังไงฮะ
ค่ะ
ก็อันดับแรกก็เริ่มรู้จักอาจารย์ลุงเจ้า
อ๋อฮะ
เป็นคนเก่าแก่ที่ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วครับ
อืม
ครับผม
เขาก็สืบทอดมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันนี้
อืม
โอ้โอเคอาจารย์เรียกเป็นอาจารย์เนาะ
ค่ะ
อาจารย์ลุงเยา
อาจารย์รุงยาวที่เป็นเหมือนอาจารย์หมอเพชรด้วย
ใช่ผม
ใช่ไหมครับที่ดูแลตรงนี้แล้วก็มาอยู่ที่นี่อ่ะพูดถึงแล้วนะการดูแลนะครับนะจระเข้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นอกจากความกล้ายังไม่พอ
โหแค่พูดว่าจระเข้หลายๆคนก็กลัวแล้วและนี่ดูแลจระเข้ค่ะ
แหยวแล้ว ใช่ครับผม
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวถามหมอเพชรนิดนึงครับว่าจระเข้เนี่ยแนวเราดูเพศผู้เพศเมียดูกันยังไงฮะ
ถ้าดูเฉยๆอย่างนี้เราไม่รู้หรอกครับ
อ๋อถ้าเกิดมองตาเปล่าเงี้ยอันนี้ตัวผู้ตัวเมียวัดไม่ได้เลย
ครับ มันไม่ได้เลย
ยังไงแล้วต้อง
เราต้องจับแล้วก็ล้วงดู
อ๋อสัมผัสนะครับล้วงเข้าไปด้านใน
สัมผัส ครับผม
ช่วงไหนล้วงช่วงไหนครับ
ช่วงอวัยวะของช่วงหาง
ช่วงหางอยู่ตรงช่วงหางถ้าเป็นเพืศผู้ล้วงเข้าไปก็จะเจอ
อ ม
อวัยวะ
เหมือนกันถ้าเป็นตัวเมียนะครับ
โล่งไปเลย
ไม่มีเลยก็คือว่าถ้าเกิดล้วงเข้าไปปุ๊บถ้าเจอปุ๊บนั้นเป็นเพศผู้
โลก นั่นแหละ ใช่แล้ว
ใช่
แล้วจะกี่ปีถึงจะรู้เลยครับเพศ
ค่ะ
กี่ปีออกมาก็รู้เลย
รู้เลยล้วงโอ้จะล้วงตัวเล็กๆล้วงได้เหรอฮะ
ออกมารู้เลย
ไม่ตัวเล็กเราแค่จับดูอย่างนี้เราก็ส่องดูก็รู้แล้ว
ถ้ามีปุ่มจะงอยอะไรขึ้นมาอาจจะเป็นตัวต้องเป็นตัวผู้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเลยแล้วทีนี้พูดถึงการดูแลจระเข้บ้างน้องกิ๊กอยากรู้ไหม
ค่ะอยากรู้
ว่าจระเข้เนี่ยเขาต้องเอาอายุเท่าไหร่ที่จะเอามาฝึกได้สักกี่ปีครับหมอเพชรครับ
อืม
6 ปีครับ
6 ปี
ปี
6 ปีนี้ตัวมันสักขนาดไหนครับ
ก็
น้ำหนักประมาณ
2 เมตร
2 เมตรไอ้ยะสูงกว่าผมอีกนะ
2 เมตร
ก็เรา
2 เมตรนะครับ นะครับ6 ปี6 ปีเริ่มฝึกแล้ว ช่วงที่ใช้ในการฝึกนี่ใช้เวลาประมาณสัก กี่วันกี่เดือน
มัน เป็นบางตัวนะครับ
ฮะ
บางตัวก็2 เดือนบางตัวก็3 เดือน
ที่จะเริ่มออกงานได้แล้ว
อืม
ครับที่เรื่องเอางาน
ออกงานได้แล้วว่าอย่างนั้นแล้ว ระยะเวลาที่มาโชว์เนี่ยต่อหนึ่งตัวเนี่ยอายุมาสักกี่ปีครับถึงเราจะหยุดการโชว์แล้ว
15 ปีครับ
15 ปีนี่เต็มที่หรือเปล่าคะหรือว่า
15 ปี
เต็มที่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นเขาทำอะไรอะคะ
ก็เราจะหลังจาก15 ปีแล้วก็พัก
พักเขา
พักจระเข้
แล้วก็สับตัวเปลี่ยนตัว
อ๋อ
อ๋อเปลี่ยนตัวมาก็ไปโชว์ไปอ้าปากยังไง
อ
อะไรอย่างงี้หรือืว่าไปให้น้องๆนักศึกษาอะไรเนี่ยที่มา
ม อยู่ตามบ่อแบบนี้
ครับ
ชมได้ดูกันได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเท้าจระเข้นี่ไม่เหมือนกันเท้าหน้ากับเท้าหลังจริงป่ะครับ
ครับผมไม่เหมือนกัน
ไม่จริงเหรอฮะ
จริง
ต่างกันยังไงอะคะ
คือข้างหน้ามีสีข้าง หน้ามีสีข้างหลังมี5
อ๋อข้างหน้าเนี่ยมี4
อืม
ครับ
นะครับข้างหลังมี
ข้างหลังมีห้า
5 นิ้ว
5แล้วมันเป็นบางผืนหรือเป็นนิ้วอย่างนี้ไหม
เป็นนิ้วอย่างนี้แหละ
เป็นนิ้วอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
นี่คือจระเข้ของเราที่เลี้ยงไว้ที่ฟาร์มนี้หมอเพชรมีสักประมาณสักกี่ตัวครับประมาณ
ค่ะ
ก็ 8,000
8,000
8,000
ครับผม
พระเจ้า นี่ไม่ใช่ราคาต่อตัวนะฮะหมายถึงว่าจำนวนนะที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
อาราวที่นี่เลยนะครับเยอะมากเลยทีเดียว
เอาเรา ถ้าหลุดออกมาตอนนี้แบบว่าไม่เหลือแล้วเรา
อ๋อนะครับแล้วอย่างหมอเพชรเนี่ยเริ่มโชว์ครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับโชว์
ช่วงตั้งแต่อายุ16 ปี
ไอ้ยากำลัง
โอ้โห
ละอ่อนอยู่เลยนะครับบอกว่าไม่กลัวเหรอครับ
<laughs>
ทีแรกก็กลัวเหมือนกันครับ
กลัวแล้วทำทำไมฮะ
<laughs> ก็พอดีอาจารย์เขาบอกว่าเธอหน้า ทีแรก
โอ้แค่นี้ถ้าอาจารย์พูดเถอะนะผมก็ไปแล้วนะฮะถ้าเป็นผมนะ
ไม่ใช่อาจารย์เขา ให้มา
ศึกษาก่อน
ขัดบ่อศึกษาขัดบ่อ
ค่ะ
ไปขัดบ่อ
คัดบอมีเคไหมในบอ
มี
มีแค่ด้วย
โอ้ ไม่กลัวเหรอคะ
โอ
ก็กลัวอยู่อาจารย์เขากันให้
้ย
แล้ว
ก็นี่ไงตอนขัดอะ
ทำนองนี้แหละครับ
อะไรอย่างนี้
อะไรเหมือนขูดมะพร้าวเลย
กล้า
อ่าฮะ
กลัวบ้าง
คิดมาก่อนหมอเพชรคิดมาก่อนว่าจะได้มาทำเกี่ยวกับการเลี้ยงดูจระเข้
อ๋อ
ไม่ผมไม่เคยคิดเลย
ที่แรกตอนเคยกระซิบกันข้างหลังบอกว่าที่แรกอยากเป็นวิศวะนะฮะคุมเครื่องบินตอนนี้มันคุมเครื่องจระเข้ อยู่ข้างในตัวนี้อยู่ที่ไหนนะตัวนี้ที่ไหนที่นี่บอกนิดนึง
ฟาร์มจระเข้สามพราน
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี้เองครับตอนนี้เรามีหมอจระเข้ที่อยู่ด้วยกันสักประมาณกี่คน
4 คนครับ
4 คน
ครับผม
แม่กำลังดีสลับกับเปลี่ยนกันไหมครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าอยากจะดูหมอเพชรโชว์เนี่ยจะต้องมาดูช่วงเวลาไหนครับ
ดูได้ทุกเวลาครับ
ไม่ได้มาดูหมอฮะไม่ได้มาดูหมอหมายถึงว่ามาดูโชว์การแสดง
อ๋อดูเวลาไหนบ้าง
มุกเยอะเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย
เที่ยง 45
เที่ยงสี่ตอนนั้นผมดูไม่ได้ก็กินข้าวอยู่ฮะ
เที่ยง 45
โอเคครับก็
เอาเวลาอื่นไหมฮะ
บ่าย 2:20
บ่าย 2:20
บ่าย 2:20
แล้วก็ 4:20
โอ้ไม่ได้ครับต้องไปรับลูกกลับบ้านฮะ
หลายรอบ <laughs>
อ๋อ
วันหนึ่งนี่สามรอบเหรอสาม
ครับ 3 รอบ
วันละ3 รอบ
รอบ
โอเคเลยแล้วแต่สถานที่ชมเนี่ยจุคนได้ประมาณสักกี่คนนะเวลาไปดู
บอยโชว์เหรอครับ
ฮะบ่อโชว์
ก็300 คน
เขาอนุญาตให้เราลงไปในบ่อไหม
ไม่ครับไม่อนุญาต
ไม่อนุญาต
ครับผม
อย่างสมมุติว่าพี่เจกี้ลงไปในบ่อสักกี่วิเนี่ยจะหมด
วิเดียวยังไม่ก้าวขาเลยคือแค่กระโดดฟึบ
โอเคนะครับนี่คือไฮไลท์นะครับอีกหนึ่งอย่างสำหรับรายการของเรารายการอะไรครับ
ค่ะ
Fun to Play ครับซึ่งรายการอื่นผมบอกเลยว่าอาจจะมาดูชมการแสดงปรบมืออะไรอย่างนี้ของเราไม่ครับเราเจาะเบื้องหลังเลยนะครับผม
Fun to play ค่ะ อืม ถ้าลงไปในบ่อได้เราลงแล้วค่ะ
จริงนะพูดเองนะไม่เกี่ยวกับผมนะถ้าเกิดไปคนเดียวนะครับเพราะว่าผมจะได้หาพิธีกรคู่ผู้หญิงใหม่ผม
<laughs> ขอบคุณ
เอาแล้วเหรอโอเควันนี้ขอบคุณพี่เพชรด้วยพี่เพชรมีอะไรจะฝากไหมว่าการมาเที่ยวชมฟาร์มจระเข้ต้องควรระวังอะไรไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะว่าระวังไอ้เข้
<laughs>
ก็การเที่ยวสวนสัตว์ก็ธรรมดาอยู่แล้วครับต้องระวังทุก
ฮะ
อืม
อย่างเลยฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมากับเด็กอะไรบ้างเขาจะมีป้ายบอกว่าห้ามยื่นมือลงไปนะในบ่อื
อ ม
เวลาดูสัตว์ก็ดูห่างๆไว้ไกลไว้เพื่อความปลอดภัยของแขกฮะก็
ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้เราก็ได้เนื้อหาสาระหลาย ๆ อย่างเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดมาเที่ยวชมเนี่ยเราเอาอาหารมาโยนเองเลยได้ไหม โยนให้เข้กินเงี้ย
อาหารต้องซื้อจากที่นี่
ที่นี่ครับก็ต้องมีคนดูแลด้วยเนาะ
ครับผม
นะครับถ้าเกิดว่าจะให้อาหารจระเข้ที่นี่นะครับที่ฟาร์มจระเข้สามพรานเนี่ยไม่แนะนำให้พกไก่พกหมูพกหนูมาเองอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอีหนูนะ
ค่ะ
เออ
ไม่ได้เลยนะ อะไรอย่างนี้
เอ อ
ก็นะครับมาซื้ออาหารที่นี่เรามีเตรียมไว้
ครับผม
ค่ะ
ราคาไม่แพง
10 บาทครับ
ราคาไม่แพงมากนะครับนะแค่แพง
แค่
นิดนึงอะไรอย่างงี้
หนึ่ง
10 บาทไม่แพง
ไม่ครับ 10 บาท 10 บาท 10 บาทมา
ค่ะ
นอกจากได้ชมแล้วก็ได้ทำบุญด้วย
ใช่แล้ว
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราคงพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับช่วงนี้นะขอบคุณหมอเพชรมากเลยนะครับวันนี้ให้เกียรติมานะครับเป็นนะครับผู้รู้หรือว่ากูรูในด้านของจระเข้ให้เราได้รู้จักกับฟาร์มจระเข้สามพันแล้วก็การเลี้ยงดูจระเข้มากยิ่งขึ้น
ค่ะขอบคุณค่ะ กูรูใช่ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันต่อแล้วกันนะครับกับเราสองคนครับกับ
ติดตามกันต่อเลย
PJ กิ๊ก
และพีเจโรด
และ PJ โรดกับรายการ Fun to Play ไหนพี่หมอเพชรลองทำดิอย่างนี้ทำนี้ก่อน
Fun to play Fun
นี่ fun นะครับนี่
Fun
to
to play
โอเคค้างไว้ครับพร้อมนะครับ Fun to
Fun to
Fun to
Play ครับเดี๋ยวตามกันต่อเลยครับช่วงหน้าครับกับเราครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเอามานำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
เรื่องบางเรื่องเหลือเชื่อเกินกว่าจะคิดว่ามีอยู่จริง
ไทยแลนด์ ดินแดนมหัศจรรย์
ตลาดร่มหุบทรานส์ฟอร์เมอร์มาร์เก็ตหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่โด่งดังไกลไปทั่วโลก
โบสถ์500 ปีในต้นไม้ สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
ข้ามสะพานแขวนสักการะพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรสงคราม
เก็บความงามของชีวิตนกนางแอ่นในวิหารวัดช่องลม
ชมพระพุทธรูปสวมแว่นดำค่าล้ำควรเมือง
วันเดียวเที่ยวเพลิน อาทิตย์ที่ 26 สิงหาคม 2555 บัตรราคา 1,200 สำหรับสมาชิก บุคคลทั่วไป 1,400 บาท
มหัศจรรย์ 5 สิ่ง Amazing Thailand จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่บริษัทคนธนบุรีจำกัด โทร 02-801-3211 ถึง 14
Amazing value. Only in Amazing Thailand.
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
ฮัลโหลเจาะเจาะฮัลโหลเจาะเจาะ อ่ะ เอารถ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้มานั่งมองมาให้กำลังใจ ขอรายงานตัวผมเป็นนักร้องหัดไม่สิมาแห่นไม่ขับกล่อมใจทุกทาน ขอกล่อมใจทุกทาน ขอฝากตัวไว้อยู่ในอ้อมใจ ตั้งแต่จับไม่มาเพิ่งได้ออกงาน ถ้าเสียงบ่มวนอย่าเพิ่งเฝ้ารำคาญไพ่เต้นนาหานสิขอบคุณหลายๆขอขอบคุณหลายๆขอเสียงแน่ครับ เอาตบมือแน่ครับ กรีดแน่ครับ ให้มันสะเทือนถึงใจ มันบอกครับ ถือใจเด็กแนว บอกครับ มวนบอกครับ จังแม่นมันประทับใจ ขอขอบคุณกำลังใจที่ดี โอกาสหน้ามีคงได้พอกันไหมขอบคุณหลายเด้อสำหรับพวงมาลัยขอให้ท่านได้สำบายดีมีแหงเด้อสำบายดีมีแหง ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยมีแหงแท้เด ขอเสียงวัยรุ่นนะครับ เอาตบมือนะครับ เอาคนโสดส่งเสียงนั่นแล้ว เยี่ยม มันบ่ครับ เอาอีกจากเพลงบ่ครับ มวนบ่ครับ จังแม่นมันประทับใจ ขอขอบคุณกำลังใจที่ดีโอกาสหน้ามีคงได้พอกันไหมขอบคุณหลายเด้อสำหรับพวงมาลัยขอให้ท่านได้สำบายดีมีแหงเด้อสำบายดีมีแหง อ้าวยาวสละละ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงแน่ครับ เอาตบมือแน่ครับ กรีดแน่ครับให้มันสะเทือนถึงใจ มันบอกครับ ถือใจเด็กแนว บอกครับ มวนบอกครับ จังแม่นมันประทับใจ
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้ถือใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ 12/01930 ขอนำทุกท่านร่วมเดินทางทัวร์ทั่วไทยกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เที่ยวสนุกอิ่มบุญได้ภายในวันเดียว สักการะเทพมังกร3ส่วน 3 จังหวัดภายในวันเดียว ที่จะพาคุณเดินทางไปตามหาตำนานเทพเจ้ามังกรอันศักดิ์สิทธิ์ 3 จังหวัด จากกรุงเทพผ่านฉะเชิงเทราสิ้นสุดที่จันทบุรี กินลมชมวังฟังเสียงคลื่น เริงรื่น 3,000 นาม กับการเดินทางที่จะพาคุณไปยังสถานที่ที่รวบรวมความรัก ความหวังในสมัยรัชกาลที่ 6 กับพระราชนิเวศมฤคทายวัน อิ่มอร่อยจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นาม และปิดท้ายพักผ่อนในบรรยากาศสบายริมทะเลหัวหินที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ สักการะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลก3ปาง ปางยืน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปิดท้ายร่วมขอพรกับพระพิฆเนศปางนั่ง อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก ไหว้พระเข้าวัดดังฝั่งธนกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรี ร่วมไหว้พระขอพร เสริมมงคลโชคลาภเพื่อเป็นแสงเทียนนำทางในการดำเนินชีวิตกับ9วัดดังฝั่งธนบุรี ทุกเส้นทางของการเดินทางกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดเรามีบริการรถบัสปรับอากาศทั้งขนาดกลางและรถบัสปรับอากาศขนาดใหญ่รวมไปถึงยังมีบริการรถตู้ปรับอากาศ VIP ทุกขนาดพร้อมทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้สำหรับทุกที่นั่งอีกด้วย สนใจร่วมเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะติดต่อเราบริษัทคนธนบุรีจำกัดหมายเลขโทรศัพท์ 028013211 ถึง 14
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
ครับและตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับพี่สาวคนสวยของเรานะครับมา
ใช่แล้วค่ะที่นี่เลยนะลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะมาเที่ยวที่นี่อยากจะได้นะครับนะรู้ว่าที่นี่มีอะไรกันบ้าง
ใช่แล้ว ค่ะ
ผมอยู่กับพี่อะไรครับสวัสดีครับพี่
พี่นกค่ะ
สวัสดีครับพี่นกครับสวัสดีนกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่นกแนะนำสถานที่ที่นี่นิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะก็ เราชื่อลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สัมพันธ์อย่างที่น้องบอกนะ
ฮะ
ค่ะ
คะอยู่บนถนนเพชรเกษมกิโลเมตรที่30ค่ะ
ค่ะ
เปิดทุกวัน
อือฮึ
ทุกวัน
นะคะเปิดทุกวันนะคะเป็นแหล่งพักผ่อนแล้วก็ท่องเที่ยวที่มีการแสดงนะคะ
ค่ะ
ใช่
เราจะมีการแสดงช้าง ช้างเราเรียกช้างประกอบเสียง
ครับ
ค่ะ
นะคะการแสดงจับจระเข้โชว์ด้วยมือเปล่าแล้วก็การแสดง
อ๋อ
อืม
มายากลค่ะ
ใช่
นอกจากการแสดงก็สามารถมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้
ใช่แล้ว
นะคะ
อืมอันนี้เปิดมาตั้งแต่ปี
เนาะเห็น
ปี2529ค่ะ
2529
ค่ะ
2529
สักสิริอายุแล้วก็คงจะ <laughs> ใช้เวลานานอยู่นะครับ
อายุเท่าพี่
ค่ะ
โอ้โห เขาบอกว่าเปิดมานานมากแล้วใหญ่ที่สุดด้วย
<laughs> เราได้รับการยกย่องให้เป็นฟาร์มที่สะอาดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกโดยองค์การไซเตสค่ะ
ของโลกเลย
อื
ของโลกค่ะ
ม
ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
คือ เนื่องจากสวนสัตว์ปกติเราไปอะนะคะมันก็จะมีกลิ่นเนื้อตัวสัตว์เนาะเป็น
อ่า ใช่ครับใช่
ค่ะ
ธรรมชาติค่ะ
ใช่
แต่ที่นี่เรามีระบบนิเวศค่ะแล้วก็เราปลูกต้นไม้ค่อนข้างเยอะไม่ทราบเดินเที่ยวกันมาแล้วใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเราเดินเที่ยวแล้วรู้สึกว่ากลิ่นแล้วก็พวกนี้แบบไม่มีเลยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แบบไปที่อื่นเนี่ยไปที่อื่นอาจจะมีได้กลิ่นพวกกลิ่นเนื้อ
เรา
นะ
สัตว์หรือกลิ่นอะไรเงี้ย
ใช่กินมูลกินอะไรอย่างงี้
คือเรา ค่ะเราใช้ธรรมชาติบำบัดค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับเป็น
ค่ะธรรมชาติบำบัดก็คือไม่ต้องใช้เคมี
อืม
ค่ะ
แล้วก็คนที่เดินมาเที่ยวก็จะปลอดภัยแล้วก็ได้ฟอกปอดด้วย
เยี่ยมเลย ฮะแล้ว
แล้วก็ผ่อนคลายด้วยเนาะ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับพี่น้องครับ
8โมงครึ่งเปิดประตูให้เข้านะคะแล้ว
อือฮึ
อืม
ก็5โมงครึ่งเย็นค่ะ
ค่ะ
แต่การแสดงส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มในภาคบ่ายหลังเที่ยงค่ะก็จะรัน2รอบ
อืม ก็คือเราเปิดตั้งแต่8:30จนถึง 5 โมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะ
ในการเสียบัตรผ่านประตูครั้งเดียวก็สามารถชมการแสดงแล้วก็เดินเที่ยวได้
อัตราเรทระหว่างคนไทยกับต่างชาติเหมือนกันไหมฮะ อันนี้ไม่บอกใครเลยใช่ไหม
<laughs>
เก็บไว้พี่ก็
คืออาจจะบอกได้ว่าของคนไทยเป็นราคาที่พิเศษมากๆเพราะ
very very special สำหรับคนไทยนะครับ
ค่ะค่ะเพราะว่าเราอยากให้มาเที่ยวทั้งครอบครัวเ
ใช่แล้ว
อืม
พราะไม่งั้นก็คุณพ่อบ้านหรือคุณแม่บ้านจะต้องเป็นคนจ่ายทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็จะมีนิดนึงว่าในรอบของคนไทยเนี่ยค่ะอาจจะมีที่นั่งอยู่สักประมาณ200ที่
ฮะ
ก็กรุณารอรอบต่อไปอย่างเงี้ย
อืม
อ๋ออันนี้คือท่านที่มาเชียร์ชมต้องเข้าใจนิดนึงว่าเอ้ยทำไมรอบนี้เราไม่ได้เข้าไปอะไรเงี้ยต้องนิดนึง
ค่ะ ใช่ก็มาเดินเล่นก่อนเงี้ยค่ะ
อ่านะครับ
มีที่นี่มีปลาสวายที่เราเลี้ยงไว้ประมาณ20ปีอะค่ะ
20
อืม
แล้วไม่ได้ตกขึ้นมาเลยนะคะ
ปี
อ๋อ
อ๋อ
ก็บางตัวจะ30กว่าโลยาวยาวเป็น
ไอ้ยะใหญ่มากก็คือ
แขน
เมื่อกี้เห็นอยู่ตัวหนึ่ง
ถ้าเกิดว่ามองนึกภาพไม่ออกนะครับดูพิธีกรสาวผมเลยครับก็ตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับน้ำหนัก
อย่างนี้เลย ว่าละ
อาจจะเล็กกว่านี้น้อยครับ
ไม่ใช่อ่
อย่าง
เออ
ะ
นี้ ยัง
ยังเล็กไป
ยังเล็กมากเลยค่ะยังเล็กมาก
อ๋อแล้วอย่างนี้พี่นกดูแลไหวเลยครับแบบว่ามันมีกรุ๊ปทัวร์มาเยอะ
ก็มันมีระบบการจัดการของมันอยู่อะนะคะของพี่ก็มีหน้าที่แนะนำสถานที่แล้วก็พาให้นักท่องเที่ยวรู้จักแล้วก็เข้ามาเที่ยวชมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอเควันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับพี่นกที่เอื้ออำนวยสถานที่ตลอดจน
ใช่ค่ะแล้วก็แนะนำสถานที่ต่างๆว่าในบริเวณของลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สัมพันธ์เนี่ยมีอะไรบ้างอะไรยังไง
อืม ฮะ
ค่ะ
บ้างเนาะ
ได้ไงก็ถ้าเกิดจะสอบถามนะครับเข้ามาก่อนเข้ามาที่นี่
ค่ะก็แนะนำให้เข้าเว็บไซต์ค่ะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะสามารถเข้าช่องทางนี้ได้
อ่า
ค่ะ
เว็บไซต์จะจำง่ายๆค่ะ www.elephantshow.com ค่ะ
elephantshow.com you know
.com <laughs>
นะฮะหรือถ้าเกิดจะโทรเข้ามาก็ได้ไหมโทรมา
ได้ค่ะก็ ที่นี่ก็จะเป็น 02 429 0361ถึง2ค่ะ
โอเคครับแหมวันนี้ถ้าเกิดไม่ได้พี่นกนี่แย่เลยนะกิ๊กนะ
ค่ะ
ใช่แล้วไงเรา
วันนี้
<laughs>
จะไม่รู้แบบโอ้โหทั่วบริเวณนี้มีอะไรบ้างอะไรยังไงเนาะ
ขอบคุณมากเลย วันนี้ก็ขอบคุณพี่นกอีกครั้งหนึ่งรายการครับ
มากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าจะมีโอกาสได้มารับใช้อีกนะครับผม
ยินดีค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณที่มากันนะคะค่ะ
โอเคครับผม
มากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับเราสองคนวันนี้นะครับรวมถึงพี่นกด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราต้องนะครับลากันแล้วนะครับเอาไว้เทคหน้านะครับหรือว่าเทปต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับ
ใช่ต้องติดตามกันเนาะ
กับรายการของเรา Fun to Play นะครับ
Fun to play ให้พี่นกทำด้วยดีกว่าเนาะ
เอาพี่นกทำ
ยังไงนะคะ
อ่ะ
Fun to Play
Fun to
อ๋อ
โอเคไหมครับ
อ่ะ
Fun to play
Fun to Play เทปหน้าเจอกันที่ไหนครับติดตามกันต่อครับวันนี้ลาเลยนะครับที่นี่แล้วก็ลาพี่นกด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เอาละค่ะมาถึงในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็คงจะได้รับความสุขนะคะ ที่เราจัดให้นำเสนอให้เพียบเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของร้านอาหารอร่อยๆนะคะ ของคุณอาร์ตรณชัยด้วย แล้วก็รวมถึงสิ่งดีๆนะคะ MV สวยๆ เพลงเพราะๆค่ะนะคะ แล้วก็สิ่งพิเศษพิเศษที่นำมาฝากเป็นประจำทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมตลอดเลยนะคะ ทั้ง 2 ชั่วโมงกับธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีนะคะ ทาง IPM Channel ที่ 34 นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยอ้อนลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
พกลูกไปด้วยเด้อพกลูกไปด้วยเด้อพ่อพกลูกไปด้วยเด้อพกลูกไปด้วยเด้อพ่อไปไหนแล้วก็ต้องพกลูกไปด้วย
จะไปไหน ไปกับ ก็ได้งั้นเอาลูกไปนั่ง
อุตส่าห์แอบลุ้นอุตส่าห์แอบเล็งให้พ่อกระเตงเอาหนูไปด้วยก็พ่อยังรอละหุ่นยังกันนักมวยไปเจอคนสวยเขาจะนึกว่าโสดจำเป็นละต้องมาคุมมาดูเดี๋ยวทำตัวเจ้าชู้ละเสียชื่อแม่หมด อย่าหนีไปคนเดียวหนูโกร ด อย่านะพ่อไม่ใช่คนโสดหนูเป็นคนโปรดพ่ออย่าลืมเลยเชียว อย่าไปคนเดียว ต้องพกลูกไปด้วย